สวัสดีท่านผู้ชม มื้อนี้ก็พ้อกับสองสาวติ๊กบ้านนา ชาแนลเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวติ๊กออกมาหาเห็ดแต่เช้าๆ มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ย่างไปหาเห็ดเด้นี่พี่น้อง นี่ๆๆ ย่างไปหาเห็ดผ่านป่าดงทง กลางทุ่งกลางนาพี่น้อง กำลังสิย่างไปหาเห็ดแต่เช้าๆ มื้อนี้ แต่ยังบ่ทันได้สว่างเด้พี่น้อง คือฝนสิตก ฟ้าสิตกพี่น้อง ฝนสิตก ฟ้าครึ้มอยู่ ฟ้ามืดฟ้ามัวเด้พี่น้อง มื้อนี้เวลา มื้อนี้วันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะ นี่สาวติ๊กก็พาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆ คนที่ไปหาเลาะเก็บเห็ดนำกันพี่น้อง เห็ดปวก ได้ยินเขาว่าเห็ดปวกออก มื้อนี้สาวติ๊กก็สิไปหาลองเบิ่งพี่น้อง สิได้หรือบ่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็ฝน ฝนตกเมิดคืนพี่น้อง คืนนี้ก็ได้นี่ ฝนรินตลอดนี่พี่น้อง ไปกับคุณแม่พี่น้อง คุณแม่ก็ย่างไปก่อนพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นเคยเอาเห็ด เพิ่นป่าเพิ่นเคยไปพี่น้อง ไปย่าง ไปแต่มันมืดพี่น้อง บ่ทันได้สว่างเท่าใดนี่ ย่างออกมาค่ะ กำลังสิสว่างนะ นี่พี่น้อง ย่างไป แม่ก็เคย เพิ่นเคยไปเอา ว่าเพิ่นเคยไปเอา เพิ่นว่า ป่าน ป่านกลางทุ่งกลางนาพี่น้อง หาหน่อย สาวติ๊กก็มาฮอดทุ่งนาพี่น้อง มาหาเลาะเห็ด ก็ยังบ่ได้เห็ดพอดอกพี่น้องเอ้ย พุดปานป่าดงภูไฟพี่น้อง ผ่านป่าป่าดงมาก็ยังบ่พ้อเห็ดพอหาพี่น้อง มื้อนี้สาวติ๊กก็สิมารอสิได้สิหมานบ่ บ่ฮู้พี่น้อง มื้อนี้ก็มาหาเลาะ มาเลาะเห็ดปวกพี่น้อง <coughs> ตั้งหน้าไปทางนี้พี่น้อง มันฝนจะตกพี่น้อง คือเพิ่นคือเนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็เอาใจช่วยนำกันให้โชคให้หมานเด้อพี่น้องเด้อ หาเห็ดปวกก็ได้ มากับคุณแม่ แม่ก็เอิ้นถ่าย นี่เก็บเห็ดปวกก่อน เห็ดปวกดอกน้อยๆ แยกเก็บเห็ดปวกพี่น้อง ดอกน้อยๆ น้อย คนก็เล่นเด้อพี่น้องเลย อยู่ในป่าพี่น้อง ป่า ติดกับหมาแต่เลยพี่น้อง พี่ได้แม่แท้ก็เก็บพี่ ที่กันเลย ได้เห็ดปวกได้พี่น้อง นี่ดอกน้อยๆ นี่น้อยนี่พี่น้องเอ้ย เห็ดปวกอีหยัง ดอกน้อยดอกดีแท้นี่พี่น้อง นี่นะ มันแม่นเห็ดปวกอีสังแม่อะ เห็ดปวกพ่นซะ เห็ดปวกจิก ที่นี่นี่นี่แม่ นี่นะจุ่มนี่นี่นี่ ฮะ นี่นะพี่น้อง น้องน้อยๆน้อยๆนี่พี่น้องนะจะว่าดิ หากระยากเสะดิ ออกจุ่มจุ่มเลยพี่น้อง ได้ได้นิดเดียว อืมมันปั๊มใหม่ลายเนาะ เออรอเบิ่งเวลาไป ก็พ่ออยู่พุ่นสามดอกนั่นน่ะเขาว่าเอ๊ะเจ้าสามดอกก็ออกเขาว่า คือสิโชเลยละเมีย ก็แน่เบิ่งก็แข้งเติบ ก็เลยย่างรอมาเบิ่งอันนี้ อืม เนาะ เที่ยวแคบขี้ขาเบิ่งได้ไหมเด้อ โว้ยผลก็มาพ่อผลพี่น้องเอ้ย พาพี่น้องมาหาเฮ็ดมื้อนี้ก็ผลลิ้นได้อจ้ามื้อนี้ ไม่รู้จะไปทางใดพี่น้อง ฝนก็ลิ้นมาอีกแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย ผิดพลาดประการใดก็สติขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็ฝนลิ้นแห้งพี่น้องรู้สึกว่าแบบ เปียกเปื้อนไปหมดทุกอย่าง จังได๋ก็ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ทางสองสาวติ๊กบ้านนาชาแนลเด้อจ้า ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจสาวติ๊กมาตลอดนะพี่น้อง แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กำลังจะเข้ามาติดตามทางสองสาวติ๊กบ้านนาชาแนล ขอบคุณทุกคนที่เขาติดตามเด้อพี่น้อง เขาติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งสองสาวติ๊กขอบคุณหลายๆพี่น้อง มื้อนี้ก็สติ๊กพาไปหาเห็ดพี่น้อง ฝนก็ลิ้นลิ้นพี่น้องเอ้ย ฝนตก โทรศัพท์ก็เปียก ได้เห็ดปวกจุ่มหนึงนะพี่น้อง ไม่เป็นไรพี่น้อง จุ่มเดียวเสือกละลายก็บอกด้วยบอกดอกน้อยๆเลยพี่น้องเลย ขอบคุณ หลายๆเด้อพี่น้องที่ เขามาติดตามทางสองสติกปนาชาแนล เป็นกำลังใจให้สติกก็ได้ ถ้าว่าสติเฮ็ดคลิปผิดพลาดประการใดเนาะพี่น้องผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพ่อแม่พี่น้อง ท่านผู้ชมทุกๆคนที่เข้ามาติดตามกำลังติดตามทางช่องสติกก็ได้ ฝนตกแห้งเลยพี่น้องมื้อนี้ แสดงว่าหมดส่ำนั้นเฮ็ดบอก ได้ยุบหนึ่งกับแม่พี่น้อง เห็นปวดร้อนน้อยสั่นพี่น้อง ฝนก็มาอาดอาดแม่พี่น้อง ฝนก็ตกฝนก็ตกนะ บ่แม่ เมื่อแล้วพี่น้องพอดี อู้จะนั่นพี่น้องน้ำก็ไหล น้ำไหลต้นตาพี่น้องเอ้ย พี่น้องเบิ่ง ฝนตกเมื่อกี้พี่น้องน้ำไหลแห้ง มันก็เมื่อแล้วพี่น้อง น้ำตกพี่น้อง พี่น้องเอ้ย เมื่อแล้วพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดได้ซัง เมื่อเมื่อละ บ่เป็นนะแม่ เมื่อเด้อจ้าบัดนี้กลับเมื่อแล้วพี่น้องบ่ได้เฮ็ดได้หาได้เฮ็ด ได้เฮ็ดนิดเดียวพี่น้องมื้อนี้พี่น้อง สติ๊กก็ได้นิดเดียวนี่แหละพี่น้อง ได้เฮ็ดจุ่มเดียวนี่พี่น้อง <laughs> เมื่อแล้วก็สิไปนึ่งก้อยมันพี่น้อง ถ้าก็เมื่อละ น้ำไหลฝนรินพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องวันนี้เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสบายดี บ๊ายบาย